คือเห็นหลายๆคนเนี่ยเขากำลังตื่นเต้นกับ ห้าจี ที่กำลังจะมาถึงวันที่ สิบหก เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยเขาก็จะมีการประมูลคลื่นความถี่ของ ห้าจี ด้วยนะครับ ผมก็เลยอยากจะมาฝากความคิดถึง ผมก็เลยอยากจะมาฝากความคิดเห็นของผมบางข้อเนี่ยมุมมองเกี่ยวกับ ห้าจี ให้เพื่อนๆฟังครับ เอสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DOODENSTUDIO นะครับผม ผมก็จะมาพูดถึงมุมมองที่ผมมีต่อ สี่จี ห้าจี นะครับในยุคปัจจุบันนะครับเรื่องแรกเนี่ย ผมไม่อยากให้ทุกๆคนพูดถึง ห้าจี ว่ามันเร็วขึ้นอย่างนั้นมันเร็วขึ้นอย่างนี้สักเท่าไหร่นะเพราะว่าในความคิดของผมเนี่ยถ้าถามกันว่าระหว่าง ห้าจี กับ Wi-Fi คิดว่าอันไหนมันจะเร็วกว่ากันคำตอบมันแน่นอนอยู่แล้วครับมันต้องเป็น Wi-Fi อยู่แล้วใช่ไหมและอีกคำถามหนึ่งก็คือ สามจี สี่จี ที่เราใช้มาเนี่ยมีใครบ้างที่ได้ใช้ความเร็วสูงสุดของเขารู้ไหมครับว่า สี่จี เนี่ยความเร็วของเขาจริงๆนะครับ หนึ่งร้อย เอ็ม บี พี เอส หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็ม บี พี เอส บางอันเนี่ยสูงถึง หนึ่งพัน เอ็ม บี พี เอส หรือว่าเมกะบิตต่อวินาทีเลยนะ หนึ่งพัน นะครับเร็วมาก แต่เราทุกๆวันเนี้ยแทบจะใช้ไม่ถึงมีน้อยมากที่ได้ใช้นะครับเพราะส่วนหนึ่งคือราคาที่มันสูงมากนะครับ อย่างถ้า หนึ่งพัน เอ็ม บี พี เอส เนี่ยเตรียมเงินไว้เลยอย่างต่ำๆเนี่ยต่อเดือนนะครับจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตเนี่ย สองพัน ถึง สี่พัน บาทแน่นอนนะครับดังนั้นถ้าเรามาพูดถึงว่าเฮ้ย ห้าจี มันมาเนี่ยอินเทอร์เน็ตเราจะเร็วมากขึ้นขนาด สี่จี สามจี เรายังจ่ายตังค์แล้วเราบอกว่าเฮ้ยทำไมอินเทอร์เน็ตฉันช้าดังๆที่เราไม่เคยสังเกตเลยว่าจริงๆเนี่ยอินเทอร์เน็ตที่เราซื้อเนี่ยความเร็วมันไม่ได้เป็นความเร็วสูงสุดเต็ม max ของ สี่จี นะครับถ้าเป็นความเร็วสูงสุดนะ เราสามารถดูวิดีโอ แปดเค แบบไม่สะดุดเลยนะแต่มีสักกี่คนที่ ที่ซื้อมันอ่ะผมว่ามีน้อยนะฮะ แต่สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงจริงๆนะครับสำหรับความคิดของผมนั่นก็คืออย่างแรกการส่งข้อมูลในหนึ่งวินะครับมันจะค่อนข้างเร็วมากขึ้นใช่ไหม ถ้าหนึ่งวิมันเร็วมากขึ้นเนี่ยมันอาจจะทำให้ ซี พี ยู ทำงานน้อยลงก็ได้นะครับมันก็จะส่งผลอย่างแรกคือแบตน่าจะอึดขึ้นนะแล้วก็ ทำให้ถ้าแบตอึดขึ้นเราก็ใช้แบตได้ยาวนานขึ้นขยะอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าแบตเตอรี่เนี่ยน่าจะน้อยลงอันนี้ผมมโนนะผมแต่คิดว่าน่าจะมีผลประมาณนี้นะครับและอีกข้อหนึ่งที่น่าจะเปลี่ยนแปลงจากยุค สี่จี เป็นยุค ห้าจี ที่เห็นชัดๆก็คือตอนที่เป็นยุค สี่จี เนี่ย ในหนึ่งตารางกิโลเมตรนะครับเราจะสามารถ ให้บริการกับอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อเนี่ยได้ประมาณ หนึ่งแสน เครื่องนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนเป็นยุค ห้าจี เนี่ย ห้าจี มันจะสูงขึ้นประมาณสักสิบเท่าจาก หนึ่งแสน เครื่องนะครับก็จะเป็น หนึ่งล้านเครื่อง หนึ่งล้านอุปกรณ์เลยนะต่อหนึ่งตารางกิโลเมตร ผมคิดว่าถ้าเวลาเราไปในสถานที่ที่มีคนเยอะๆ หรืออย่างเช่นงานคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยแล้วก็หลงกับเพื่อนเนี่ย แล้วเราสามารถโทรหาเพื่อนได้ อันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ผมคิดว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่เข้ามาช่วยให้เราแบบดำเนินชีวิตได้ง่ายขึ้นนะครับ หรือส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของอุปกรณ์ ไอ โอ ที อย่างเช่นเครื่องฟอกเอยนาฬิกา หรือว่าอุปกรณ์อะไรต่างๆ คือเมื่อก่อนเนี่ยหนึ่งแสนอุปกรณ์ในหนึ่งกิโลเมตรเนี่ยบางทีมันสามมันมันจำกัดไว้ว่าถ้าเปิดตลอดเวลามันก็จะแย่งคลื่นกันใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่ามันเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่ง ล้านเครื่องต่อ หนึ่ง ตารางกิโลเมตร อุปกรณ์ ไอ โอ ที ก็สามารถที่จะออนไลน์ได้ตลอดเวลา ผมว่าชีวิตเราก็น่าจะง่ายมากขึ้น เตรียมเงินซื้อ ไอ โอ ที ไว้ให้ดีแล้วกันนะครับผม และอีกข้อหนึ่งอุปกรณ์ที่เราใช้อยู่เนี่ย ถ้าของเราเป็น สองจี สามจี ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ถ้า ห้าจี มาถึงแล้วเนี่ย เราอาจจะต้องยกเลิกการใช้ สองจี กับ สามจี ใครที่มีอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ย ก็ต้องเตรียมตัวที่จะเปลี่ยนเครื่องนะครับ หรือว่าเปลี่ยนอุปกรณ์สื่อสารของเราให้เปลี่ยนมาเป็น สี่จี กับ ห้าจี ให้พร้อมนะครับผม ก็เป็นเรื่องของการเสียเงินอีกแล้วนะ แต่มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ถ้าโลกเราจะพัฒนามากขึ้นเนี่ย เราก็ต้องเตรียมตัวนะครับผม ถ้าวันนี้เราต้องซื้ออุปกรณ์เครื่องมือสื่อสารหรือว่า ไอ โอ ที ตรวจเช็คให้ดีนะครับว่ามันเป็นอุปกรณ์ G ไหน สองจี สามจี สี่จี หรือว่ารองรับ ห้าจี นะครับ ถ้าเป็น สองจี กับ สามจี ตัดทิ้งได้เลยนะครับ จำไว้นะครับ จะซื้ออุปกรณ์เช็คให้ดีว่าเป็น G ไหนนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ